สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ ได้เห็นความสำคัญของการเพิ่มศักยภาพ และองค์ความรู้ด้านประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรม และวิถีชีวิตสมัยรัตนโกสินทร์แก่เยาวชนและนักเรียน ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต การดำเนินชีวิตที่ดี การเกิดจิตสำนึกรักชาติ และดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของประเทศ ในวันนี้สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ และสพฐ จึงได้ร่วมมือกันปลูกฝังจิตสำนึก และภูมิคุ้มกันทางวัฒนธรรม ให้แก่นักเรียนและเยาวชน ภายใต้โครงการเรียนรู้คุณค่าแห่งยุคสมัยนอกห้องเรียน กับนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ผ่านแหล่งเรียนรู้รัตนโกสินทร์ซึ่งอยู่ภายในอาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์ ศิลปะ และมรดกทางวัฒนธรรม ในยุครัตนโกสินทร์ให้แก่นักเรียนและเยาวชน อาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์เป็นอาคารสามชั้น ภายในอาคารจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับรัตนโกสินทร์ด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัย ทั้งสื่อจัดแสดง หุ่นจำลอง การนำสื่อผสมเสมือนจริง สี่ มิติ สื่อมัลติทัช มัลติมีเดียแอนิเมชัน ในลักษณะการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยนำเสนอเรื่องราวด้านต่างๆ ในยุครัตนโกสินทร์ ผ่านห้องจัดแสดงนิทรรศการรัตนโกสินทร์ทั้งหมด เก้า ห้อง ซึ่งตั้งชื่อไว้อย่างคล้องจองกัน ได้แก่ ห้องรัตนโกสินทร์เรืองโรจน์ ห้องเกียรติยศแผ่นดินสยาม ห้องเรืองนามมหรสพศิลป์ ห้องลือระบินพระราชพิธี ห้องสง่าศรีสถาปัตยกรรม ห้องดื่มด่ำย่านชุมชน ห้องเยี่ยมยนถิ่นกรุง ห้องเรืองรุ่งวิถีไทย และห้องดวงใจปวงประชา นอกจากนิทรรศการแล้วยังมีพื้นที่สำหรับจัดนิทรรศการหมุนเวียน หรือ Event Hall ที่บริเวณโถงชั้นหนึ่งสำหรับใช้ในการจัดกิจกรรม หรือนิทรรศการทางด้านศิลปะและวัฒนธรรม และยังมีบริการห้องสมุด ร้านค้าจำหน่ายของที่ระลึก อาหาร เครื่องดื่ม แก่ผู้มาเยี่ยมชมอีกด้วย และนอกจากนี้ยังเปิดให้ผู้มาเยี่ยมชมได้ร่วมบันทึกความในใจต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย โดยผ่านจอระบบมัลติทัช ซึ่งภาพจะถูกนำไปจัดแสดงหมุนเวียนร่วมกับเหล่านักแสดงและศิลปินต่อไป ดังนั้นอาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์แหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนแห่งนี้ จึงเป็นสถานที่ที่เหมาะอย่างยิ่งในการเพิ่มศักยภาพ และองค์ความรู้ด้านประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรม และวิถีชีวิตสมัยรัตนโกสินทร์แก่เยาวชนและนักเรียนได้เรียนรู้และเข้าใจพร้อมตระหนักถึงความสำคัญของศิลปะวัฒนธรรมแห่งยุคสมัย ทั้งสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต การดำเนินชีวิตที่ดีการเกิดจิตสำนึกรักชาติ และดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของประเทศสืบไป